เตรียม ฟันหมัด สะกดทับรับศึกสู้ สืบหน้าสามหนึ่งสองสามสืบหลังสามหนึ่งสองสามซ้ายสามหนึ่งสองสามขวาสามหนึ่งสองสามลูกสลับหนึ่ง สอง สามถอยหนึ่งและสองและสามหกหมัดหมัดตรงหน้า หมัดตรงหลัง หมัดเหวี่ยงหน้า หมัดเหวี่ยงหลัง หมัดเสยหน้า หมัดเสยหลัง หมัดเท้า เตะตรง เตะเฉียง เตะตัด กลับหลังเตะ แค่นี้เดียวพอเนาะ เข่าตรง เข่าเฉียง เข่าตัด กระโดดเข่า ลงนะ เตรียมตัวศอกตี ศอกตัด ศอกงัด ศอกพุ่ง ศอกกระทุ้ง ศอกกลับ สวัสดีครับ พร้อมเนาะสอบเลยเนาะ อันนี้วันนี้เราเอามาแค่ตรงเตรียมปั้นหมัดสะกดทับรับศึกสู้เว้ย
ทุกคน ทุกคนต้องพูดตามครูเขาเสียงดัง ๆ นะลูกโอเค
โอเคไหม ทั้งหมดแถวตรง ไหว้
ไหว้
ตรง เตรียม อันนี้สมมติว่ายังไม่ได้ออกทีวีใหม่มา ดูครูแล้วทำตามนะแล้วพูดดังๆด้วย เราใช่ไหมไหว้ ตรง เตรียม ป้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ แล้วยืนตรง เอาแค่นี้พอโอเคไหม อันนี้จริงเลยนะจริงเลยนะพูดเอง ทำเองใครเป็นแกนนำคนหนึ่งดังๆ มาลูกสาวมา มาไปถือจอกปรบมือให้เพื่อนหน่อย หัวโจกเต็มหัวโจกใช้คำสั่งเลยลูกพร้อมเต็มตัวลูกพร้อมเลยใช้คำสั่งเลยลูก
ตรง
หมดแถวตรง รับศึก สู้ ใกล้เคียงใกล้เคียง
ขออีกสักรอบดังๆ ลูกเอาใหม่จะได้ความพร้อม
ดังๆอีกรอบนะลูกนะ
เอาจนกว่าเราจะพร้อม เพิ่งแค่ครั้งแรกเองลูกครั้งแรก ครั้งแรกได้ดีขนาดนี้สุดยอดเลย
ทั้งหมดแถวตรง ใกล้เคียงใกล้เคียง
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงใกล้เคียงอะไรอีกรอบนึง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 ขอดังๆลูกหนักแน่นหนักแน่นลูกหนักแน่น อ่า <laughs>
มาลูกมาใหม่ พร้อม หมดแถว ตรง
รับศึก โอเค
ทีนี้ครูอยากดูเดินด้วยสืบหน้าสมมติอย่างนี้หน่อยนะ พอปึ๊บสืบหน้า1 2 3 1ละ2ละ3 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 1 2 3 1ละ2ละ3เอาแค่6หมัดพอหมัดตรงหน้าหมัดตรงหลังหมัดเหวี่ยงหน้าหมัดเหวี่ยงหลังหมัดเสยหน้าหมัดเสยหลังแล้วก็ เห็นไหม พร้อมหมดแถวตรง เอาเลยลูก สืบหน้าสืบหน้า3สืบหลัง3ขวา3ซ้าย3ลุกสลับ3
อ่าถูกต้อง
ถอยสลับ3ช้า6หมัดหมัดตรงหน้า พูดด้วยหมัดตรงหน้า หมัดตรงหลัง หมัดเหวี่ยงหน้า หมัดเหวี่ยงหลัง หมัดเสยหน้า หมัดเสยหลัง ดึงเท้าชิดแล้วก็สวัสดี ตอบมือว่างว่างมานี่ลูก ขยับมาลูก ขยับมาลูก ขยับเลี้ยงหนึ่งอย่างนี้เลยนะเลี้ยงหนึ่งอย่างนี้เลยลูก เลี้ยงหนึ่งอย่างนี้เลย ทั้งหมดจดมวยลูกสวยจดมวยสวยลูกจดมวยก่อนขยับนะครับ ขออนุญาตนะลูกขออนุญาตนะครับ เท้านี่มานี่ลูกขออนุญาตนะลูก ขออนุญาตนะลูกขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับ
มันน่ารักนะ
หมัดหน้าหมัดหน้าหมัดหลัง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 นะครับหมัดหน้าหมัดหลังนะครับเวลาต่อยหมัดหน้าครูบอกว่าหมัดหน้าหมัดหน้าหมัดหลัง นะครับขยับขยับสวยสวยขยับสวยสวยขยับ หมัดหน้ามาลูก หนูต่อยหมัดหน้าแรงอีกลูกแรงอีกลูกแรงอีกลูกหมัดหลังลูก หมัดหน้าลูกหมัดหลังลูกโอ้ยเยี่ยมมากหมัดหน้าลูกหมัดหลังลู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 กหมัดหน้าหมัดหลัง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 เอ้ยแจ๋วทุกคนเลยหมัดหน้าหมัดหลังเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเสยหน้าเสยหลัง
ทรงดีทรงดีทรงดีเก่งมาก
ขยับลูกสื่อมาหาครู สื่อมาถอยไป ก้าวมาหมัดหน้า หมัดหลังเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเสยหน้าเสยหลัง
เก่งมากเลยนะแป๊บเดียวอ่ะเก่งมาก
โอ้โห
เก่งเก่งมาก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 
ขยับลูกขยับขยับหมัดหน้ามาลูกหมัดหลังลูกเหวี่ยงหน้าลูกเหวี่ยงหลังลูกเสยหน้าลูกเสยหลังลูก โอ้ยขยับ หมัดหน้าลูกหมัดหลังลูกเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเสยหน้าเสยหลังสี่หมัด ลูกสาวขยับลูกหมัดหน้าหมัดหลังเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเสยหน้าเสยหลังสี่หมัด ขยับขยับขยับหมัดหน้าลูกหมัดหลังเหวี่ยงหน้า เหวี่ยงนี่ลูกเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเสยหน้าเสยหลังสี่หมัด
เตรียมมงคล เตรียมมงคลตามจำนวน
ขยับสวยหมัดหน้าลูกหมัดหลังลูกเอาเวลาต่อยใช้สองหมัดนี้นะลูกหมัดหน้าหมัดหน้าหมัดหลังเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลังเสยหน้าเสยหลังสี่หมัด หมัดหน้าลูกแรงลูก แรงอีกลูกแรงอีกลูก หมัดหลังลูกสี่หมัดลูกไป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 ฮุกซ้ายฮุกขวางัดซ้ายงัดขวาสี่หมัด
หนึ่งสองสามสี่โอ้โห้
โอ โรงเรียนนี้ skill Muaythai very good
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออ very good very good
แยบ
เอาภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีนนะ
แยบ พัน 1 2 4 1 2 3 4
เอ้ย เออ เออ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 
你好
เออนี่ฮะ
你好吗
เออ
What is your name? Where you come from?
Bangkok how old are you?
Very good.
16. Stand guard Stand guard Jab jab punch punch hook hook
เก่งมาก
upper upper Stand guard forward back forward left right jab
เออ อ่า
elbow โอ้โห
เอ้ย
โอ้โหโรงเรียนนี้สอนสนุกมากอ้าวใส่นวมเลยลูกไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
อ่ะเตรียมนวมให้น้องค่ะมี
อ้าวเอาทีละคนเลยเอาเตรียมนวมน้องมา
ลูกมีเอาประสบการณ์เอาประสบการณ์
เอาทีละคนประสบการณ์
เห็นไหม
โอ้เยี่ยมมากเลย
เก่งมากเก่งมาก
ทุกคนมีทักษะ Muaythai ดีมากนะลูกพูดถึงใช้ได้เลย นี่เลยใส่ให้สุดสวยคนนี้ก่อนเลยเบอร์หนึ่ง
อันนี้ซ้อมไปดีๆนะโห ออกกำลังกายได้ดีเลย
เนาะใช้ทักษะดีมากทุกคนเลย
ทักษะดีทักษะดี อะไรนะคะ ของแท้ของแท้ของแท้
ได้ใช่ไหมเด็กมีเวลา ได้เนาะ เพราะว่า ทักษะดีทุกคนเลยนะเด็กๆชุดนี้ถือว่า
หนูเคยเรียนมวยมาก่อนไหมลูก
ไปเรียนมวยไหม
ไม่เคย วันนี้เราจะได้ เราจะได้เอาไปไว้ป้องกันตัวอย่างน้อยเรารู้แล้วหมัดตรงหน้าหมัดตรงหลังเป็นยังไงถูกไหม
ใช่เรารู้จักกันก่อน
ถอยหลบใครจะทำร้ายเราเราถอยหลบเป็นแล้ว มา อ่า
มาลูกสาว ลูกสาวยืนตรงนี้ลูก ลูกสาวยืนตรงนี้ก่อน คนแรกเลยนะลูกเนาะยืนตรงก่อนลูกสวัสดีครูก่อนครับ แบมือ อัพชูมือโอ้โหจดมวยสวย ขยับลูก ต่อยหมัด <laughs> ต่อยหมัดหน้า
<laughs>
ดีหมัดหน้าหมัดหลังดีต่อย1
โอ้โห
2 4หมัดไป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 เยี่ยมฮุกซ้าย
ส่งกำลังใจเสียงเชียร์ให้เพื่อนด้วย
ฮุกขวา
เอ้ย
งัดซ้ายงัดขวาดีสี่หมัดไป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 ตรงหลังมา
เก่งอะเนี่ย
ตรงมาตรงฮุกตรงตรงฮุก ตรง สี่หมัดฮุกตรง1 2 3 4ฮุก
หนึ่งสองสามสี่ฮุก ตรงเก่งมาก
ตรงงัด ตรง งัด ตรง ฮุก ตรง งัดตรงฮุกตรง งัด
งัดตรงฮุกตรง
ตรง ฮุก ตรงสี่หมัดลูก หกหมัดลูก ดียับหมัดหน้า หมัดหลัง ขออนุญาตลูกแป๊บหนึ่งถ้าครูบอกว่าฟันศอก บิดฟันศอกมาลูก
นี่
ศอก
เออ
นะครับชูมือสวมไม้ฟันศอกหลังศอกหน้าศอกกลับ อันนู้นมา
เออ
เอาใหม่นะศอกกลับคือแค่ก้าวก้าวนิดนึงอย่างนี้ลูก ช้าๆนะหมัดหน้า หมัดหลังสี่หมัดหนึ่งสองสามสี่ฟันศอกหลังศอกหน้าศอกกลับโอ้โห้
โอ
แทงเข่าสองครั้ง
เก่งอะเนี่ย
เฮ้ยยืนสวยยืนสวยหมัดหน้า หมัดหลัง20หมัดแล้วลูก เริ่มเร็วหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไหมเอาไหมนับจีนนับจีน อีเออ
สามสี่สี่สี่ปาเจียว
เจว
สือ
สือโอเค
20โอเค โก้โอ้ งัด เอ๊บ เร็วเร็วเร็วกว่านี้เอ้ยเออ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  เย้ มาลูกสาวมา
อ่ะเปลี่ยนนวมให้เพื่อนลูกไปเปลี่ยนนวมให้น้องค่ะ
อาบ อาบมา ขยับขากว้างๆลูก มือสูงสวยมือสูง อึบอึบ ต่อยหมัดหน้ามาลูก
เก่งมาก
หมัดหลังลูกดีต่อยหนึ่งสองลูก
เออ หนึ่ง
สี่หมัดลูกปับปับปับฮุกซ้าย ฮุกซ้ายใช่อย่างนี้นะลูกฮุกซ้าย ฮุกขวาสี่หมัดไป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 ฟันศอกหลัง โอ้โหศอกหน้าศอกกลับ
เออ
โอ้โห ต่อยหนึ่งสอง สี่หมัด ปับปับดีฮุกซ้ายใหม่ลูก ตรงหลังลูกสี่หมัดลูก20เลยโก้หนึ่งสองสามสี่
ทำไมครูนับช้าล่ะ
ห้า แปด
เก้า
เก้าแล้วเก้าแล้ว10นะลูกเนาะ11 12 13 4 15 16 17 18 19 20เย้ เอามาคนต่อไปเลย ยืนสวยเอ๊บ แบมือแบมือ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บมาจดสวยขยับ หมัดหน้ามาลูกหมัดหลังลูกดีต่อยหนึ่งสองลูก สี่หมัดลูก หกหมัดลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮุกซ้าย ฮุกขวางัดซ้าย งัดขวายืนสวยหมัดหน้า หมัดหลังฟันศอกหลัง โอ้โหศอกยะโมเว้ย ฟันศอกหลังโอ้เว้ยศอกหน้าศอกกลับ กระโดดศอก เฮีย
อ่า
เฮีย เฮ้ย เฮ้ย ยาอีกทีนะ ยา ยืนตรง20โก้ up 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15 16 17 18 19 20เย้ เอาใครมาแล้วต่อ เอาให้ครบ สวัสดีก่อนครับแบมือปั๊บชูมือโอ้โหยืนสวย ขาขนาดซ้ายขวาลูก ขวาก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า
โอเค
มือสูงสวยหน่อยต่อยหมัดหน้ามา แรงอีกลูก แรงอีกลูก
แรงๆเลยลูก
แรงอีกลูก
ไปให้สุด
หมัดหลังมาลูก
ไปเลยครูไม่เจ็บหรอก
ดีสี่หมัดลูก ปั๊บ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 ดีหกหมัด ฮุกซ้าย ฮุกขวางัดซ้าย
ปึ้ง
งัดขวาสี่หมัดลูกไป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 ฟันศอกหลังโอ้โหศอกหน้าศอกกลับ โอ้โหยืนสวยหมัดหน้ามาลูก หมัดหน้ามาลูกหมัดหลังมาลูกสี่หมัดลูก แล้วอึ๊บ อย่างนี้เลยนะแล้วก็ ไป อึ๊บบิดลูกเร็วเร็ว20เร็ว เนิบหนึ่งเร็วสองเร็วสามเร็วสี่ห้าเร็วหก
เร็วลูกเร็วเร็วเร็วอีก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 ลูกเร็วอีกเอ้ยเร็ว
เจ็ดเร็ว เก้าเร็ว 11 12 14 15 16 17 18 19 20
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เย้
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย รีบถอดแท้
เอาใครมา
รีบถอดผ้าพันมือน้องแท้ ยังไม่ได้สวมมงคลเลย
ได้เดี๋ยว
<laughs> กระบวนการยังไม่เสร็จเลยเนี่ยโอ้โหท่านลืมเหรอฮะท่านลืมเหรอ
ยืนสวยยืนขยับหมัดหน้ามาลูกหมัดหลังลูก สี่หมัดลูกสานหมัด ใช้สันหมัดนี้นะลูกหมัดหน้า หมัดหลังสี่หมัดไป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 ฮุกซ้าย
1 2 3 4 เยี่ยม
ฮุกขวาสี่หมัดไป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 ฟันศอกหลังหน่อยโอ้ยศอกหน้าโอ้ยศอกกลับ โอ้โหย
ศอกแหลมมาก
ศอกหลังอีกทีนี้ โอ้โหยโอ้โหย โอ้โหย20เลยเร็ว
เร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็วกว่านี้
เร็ว เฮ้ยหนึ่ง
2
เฮ้ย
3
เฮ้ย
4
เฮ้ยเฮ้ย
5
เฮ้ยเฮ้ย
6 7
เฮ้ยเฮ้ย
8 8 7 9
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
10 โอเค
เย้
เก่งมาก
ใครมา
ครูขาหนูจะได้สัก100 ครั้ง
อาบมายืนสวยขยับ หมัดหน้ามาหมัดหลังโอ้โหย1 2 4หมัดอาบปับปับปับฮุกซ้าย
แรงมาก
ฮุกขวางัดซ้ายงัดขวาสี่หมัดไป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 ฟันศอกหลังโอ้ยศอกหน้าโอ้ยศอกกลับโอ้โหย
โอ้ย โอ้ย
หมัดหน้าหมัดหลัง10หมัดเลย
อ่า
20เลยลูก8 9 10 11 12 14 5 16 17 18 19 20
โอ
เฮ้
้
ย เอาแล้วนี่เลยตัวเก่งเอิบ เอิบจดมวยสวยขยับขากว้างๆขยับหมัดหน้าโอ้โหหมัดหลังโอ้โห1 2 4